ปอคะ
สวัสดีครับเชฟ
เท่าที่ดูตั้งแต่แข่งขันมาเนี่ย ปอถนัดอาหารไทยโดยเฉพาะในแนวของเครื่องแกงไทย ปอเรียนรู้มายังไง
เรียนรู้มาจากคุณพ่อครับคุณพ่อเป็นคนให้ตำพริกแกงตั้งแต่เด็กพ่อจะทำอาหารใต้ขายในหมู่บ้านเป็นรายได้เสริมครับพ่อก็จะค่อยๆสอนในแต่ละเมนูโตขึ้นไปเรื่อยมันก็เหมือนซึมซับมาเรื่อยๆมันทำให้เราโตขึ้นมาแล้วก็สามารถทำอาหารได้แล้วก็ได้มาอยู่ตรงจุดนี้แล้วอยู่ดีๆมันกลายเป็นสิ่งที่เรารักโดยที่เราไม่รู้ตัวครับเชฟ
ความรักในการทำอาหารและความฝันทั้งหมดของปอ ขอให้ MasterChef เป็นส่วนหนึ่งของความฝันนี้
ขอบคุณมากครับเชฟ
โชคดีค่ะ
ขอบคุณครับบ้านของเราจะต้องแบบ มีความสุขมากที่ลูกได้มาเป็น1 ใน 3 คนที่มายืนตรงนี้แล้วมาทำอาหารให้กับกรรมการที่เป็นระดับแนวหน้าของวงการอาหารชิมครับ
เฮ้ย อย่าตำดังขู่สิกลัว
ตั้งขู่ตั้งขู่
ปอคะ ยกอาหารเรียกน้ำย่อยมาให้เราชิมค่ะ
ครับ จานแรกอ่ะมันตื่นเต้นเป็นพิเศษเพราะว่าคือถ้ามันดีอ่ะท้ายยังไงมันก็ต้องดีแล้วก็มันเป็นเมนูที่เป็นตัวเราด้วยถ้าเรานำเสนอความเป็นตัวเราออกมาได้ดีอ่ะคิดว่าวันนี้ต้องได้แชมป์
ปอคะ อธิบายมาค่ะว่าทำอะไรมาให้เราชิม
ปลาขี้ตังทอดขมิ้นน้ำพริกปลาร้าอร่อยแซ่บไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา
เอ้ยจะ
ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาครับผม
เก่งเวอร์ไม่ธรรมดาต้องช่วยบิวด้วย เดี๋ยวน้องแบบเหงา นางจะร้องทุกรอบแน่นอน
เป็นเมนูที่ใช้ปลาขี้ตังเป็นปลาที่ทะเลสาบสงขลาเป็นบ้านเกิดของคุณพ่อเป็นปลาสามน้ำตัวปลาเนี่ยจะเอาไปเคี่ยวกับขมิ้นกระเทียมก่อนแล้วก็จะมีตัวปลาฟูเอาไปผสมกับขมิ้นกระเทียมพริกไทยเพื่อเพิ่มรสชาติความกรอบในจานนี้นะครับแล้วก็จะมีน้ำพริกปลาร้าแต่ว่าวันนี้อยากจะเสิร์ฟเป็นแบบไอติมเพื่อให้เหมาะกับจาน appetizer กินกับแป้งเวียดนามซึ่งเอาไปทอดกับน้ำมันขมิ้นกระเทียมแล้วก็พริกเสิร์ฟมากับผักพื้นบ้านคือยอดหมุยนะครับมีกลิ่นแล้วก็มีรสชาติมันๆแล้วก็จะมีมะเฟืองก็เพิ่มความเปรี้ยวหวานรวมถึงจะมีไข่ปลาขี้ตังเอาไปทำเป็นมูสกับกะทิด้วยครับผม
ปอครับ ตอนที่คุณทำปลาฟูนี่มีปัญหาใช่ไหมครับ
มันเกือบไหม้ครับก็เลยตัดสินใจทำปลาฟูขึ้นมาใหม่ครับเพราะว่าอยากจะเสิร์ฟปลาฟูที่สมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่เราเตรียมมาครับ เราก็ลุ้นมากครับผมทุกครั้งที่เชฟเอาช้อนแตะลงไปในวัตถุดิบที่อยู่ในจานของเราเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่แบบ เขาจะชอบในแบบเมนูของเราหรือเปล่า
ปอครับ
ครับเชฟ
การจัดจาน Presentation รูปแบบทันสมัย คุณเอาของพื้นบ้านเนี่ยมาจัดเปลี่ยนใหม่หมดเลย ปลาขี้ตังเอามาทอดขมิ้น เนื้อปลาทอดออกมา นุ่มไม่แห้งกระด้างเลย ส่วนตัวที่เป็นปลาฟู รสชาติดีไม่อมน้ำมัน เชฟดีใจที่คุณตัดสินใจที่จะทำใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ส่วนที่เป็นไอศครีมมันเหมือนกับว่าเป็นน้ำพริกจานจานหนึ่งที่เปลี่ยนรูปแบบใหม่โดยปริยายนะครับ จานนี้เนี่ยเชฟประทับใจมากครับ
ครับ คำว่าประทับใจเนี่ยมันยิ่งกว่าคำว่าใช้ได้คือเราไปนั่งอยู่ในใจเชฟแล้วครับผม
ปอครับการนำตัวตนของตัวเองโดยเป็นอาหารพื้นบ้านคือปลาขี้ตังของสงขลาและน้ำพริกปลาร้าก็อยู่ชัยภูมิใช่ไหม
ครับ ใช่ครับผม
เอาสองภาคนี้มารวมกันปลาขี้ตังของคุณเนี่ยหอมขมิ้นไม่แรงเกินไปกินกับน้ำพริกปลาร้าที่เนี่ยเป็นรูปแบบไอศกรีม คิดได้ไง พอกินเข้าไปแล้วมันจะ balance สมดุลกำลังดีแล้วคุณยังมีผักหมุยผักพื้นบ้านนี่แหละให้แกล้มครับเป็นตัวผักกับตัวมะเฟืองที่ดองแล้วแป้งของคุณก็กลายเป็นตัวแป้งเวียดนามเมื่อกินรวมกันในคำเดียวเนี่ยถือว่า สมบูรณ์แบบครับ
ขอบคุณมากครับ
อาหารเรียกน้ำย่อยของปอนะคะ ปลาขี้ตังทอดขมิ้นเนี่ยมันได้ใจดิฉันจริงๆ ความรู้สึกของดิฉันก็คือปลาทอดขมิ้นที่แม่เคยทอดให้กินตอนเด็กๆ แล้ววันนี้ก็มีปอมาทำให้กิน
ขอบคุณมากครับ
น้ำพริกปลาร้ามาทำเป็นไอศครีม ปอทำค่อนข้างลงตัว ความคิดสร้างสรรค์ในการนำใต้มาผสมกับอีสาน ประสบความสำเร็จอย่างสูง
ขอบคุณครับ ทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วการทำอาหารน่ะมันจะออกมาสมบูรณ์ทั้งหมดเนี่ยมันต้องใส่ใจมากๆทำให้เราก็แบบเดี๋ยวเก็บตรงเนี้ยไปพัฒนาตัวเองต่อครับ
Haley Konya, H group.